ปืนปืนล้อมไม่ดีปืนล้อมไม่ดีปืนล้อมมาปืนล้อมมาปืนล้อมมามึงไหวแน่มึงไหวแน่ปืนล้อมมาเลยปืนล้อมมาเลยปูพรมปืนปูพรมปืนปูพรมปืนมาปูพรมมึงดันเลยเอ็มดีดันเลยปืนล้อมอีก
พี่มันอยู่
พี่เคนดินพี่หมึกในวอลป่ะน่ะ
น่าจะน่าเสียงไอ้นี่หรือเปล่าพี่ไม่ดี
ไม่ก็ก็ให้ปกติเราให้เฉินคอหลักแล้วก็ให้เคน
อ๋อไอเฉินจะเป็นคอหลักก่อนใช่ไหมโอเคได้ไอเฉินไอเฉินนั่งอยู่รถพี่
คือมันจะเป็นอย่างนี้พี่คือคือผมจะอยู่กลางไฟแล้วเคนจิจะอยู่หลังไฟครับกองหน้ากองหลัง
อ่าโอเคเข้าใจงั้นงั้นเดี๋ยวเฉินเฉินรอพี่พอพี่สั่งลงปุ๊บฉัดเฉินก็ดูว่าแบบเพื่อนเยอะยังก็พาดันทีเดียวเลยนะโอเคปะ
ครับพี่เบิร์ด
ชิวชิวชิวไอเฉินกับพี่นั่งอยู่ด้วยกัน
อย่าหลุดบัฟนะเพื่อนคำละห้าเอ้ยคำคำละกี่ M วะจำไม่ได้วะ
ตอนสั่งโชว์นะดู
สิบ M ไม่รู้อ่ะ
สิบสิบสิบ
ดูจังหวะเขาล้มดีๆนะตอนสั่งโชว์ดูจังหวะเขาล้มดีๆนะ
โอ้กูไม่กูไม่ได้สันดานแบบมึงหรอกบัสเอ้ย
ได้ครับพี่ได้ครับ
อ้าวยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ทำไมเราต้องด่ากันวะ
นี่ด่ากันได้ไหมครับ
โดนด่าฟรี
เราต้องเราต้องรักกันนะ
เล่นเกมนี้จบกูเป็นโรคหูหนวกแน่ มีเฮียสามตัวเนี่ยอยู่ในแก๊งเนี่ย
ใช่เอ้า
เฮ้ยใครไปไล่ปืนอะถ้ามันมันไม่ได้จริงๆมึง
พี่หมึกเรียกผมเหรอพี่
เพื่อนนะ
ใช่ใช่พี่พี่คุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วเมื่อกี้จะบอกเฉยๆว่าจังหวะที่แบบลงอะไรเงี้ยพยายามคนสั่งพยายามสติดีๆเวลาพูดอะไรเงี้ยเอออย่างที่พี่ใบบอกอะไหวอยู่แล้วเล่นเหมือนที่พวกมึงซ้อมมาเล่นเล่นง่ายกว่าซ้อมอีกไอ้เหี้ย
กลัวคนไปไล่ปืนจะตายฟรีอ่ะมึงดูดีๆนะเว้ยมึงวิ่งไปถ้ามันไม่ได้ก็คือก็แค่วิ่งกลับอ่ะอย่าไปฝืนเลยอย่าโดนยิงเอาไม้ซ้ำอ่ะ
อะไรเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรถหน่อยพี่ จะได้ล็อกได้
ไหนครับ
เนี่ยข้างหลัง
พี่แบนผมว่าแม่งมันจะส่งคนมาลงหลังเราแน่เลยพวกเซตรวมมันอะต้องปืนต้องโฟกัสดีๆนะหลังหลังอะ
สองนาทีนะพี่สองนาทีสองนาทีมาแล้ว
เล่นศพมัน
ไม่เคยทิ้ง
ถ้ามันตายก็เท่านั้นอ่ะไอตัวหลังอ่ะ
เตรียมออกนะเตรียมออกนะ
เอ้าไอ้เหี้ยเชื้อดำเทียนหนึ่งเหรอวะ
เลือกเลือกนะหมึกต้องเลือกนะทุกคนต้องไปนะเว้ย
ได้ครับได้ครับพี่
หมึกเลือกไม่ต้องไม่ต้องตัดสินคนอื่นไม่ต้องตัดสินใจแล้วว่าไปลูกนี้ดีกว่าพี่มึงให้หมึกเลือก ถ้าผิดมึงโทษไอ้หมึกจบ
ได้พี่ได้พี่
ขอแค่ไปทางเดียวกันเนาะพี่บายถูกปะ
ใช่ขอคนสั่งคนเดียว
ไอ้ไอ้หมึกในวงสเกลอะตอนเนี้ยกูว่าน่าจะมีพวกเราที่น่าสเกลได้สุดแล้วอะ
ใช่
ถ้าไฟ
ผมคิดงั้นเหมือนกันถ้าไฟมันคือเราต้องไปนะหลุย
มันคืนแล้วอะ มาเจอกันมาเจอกันที่โคมกระดานนะ
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง เตรียมตัวนะอีกหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเตรียมตัวนะมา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 จอออกได้แล้วมาจอออกมาจอออกมาเดี๋ยวชนกันเดี๋ยวพวกมึงชนกันออกมาออกมาออกมาจากแลนด์
มามาเพื่อนมาออกมา
มาตั้งรถรอเลย เราจะโฟกัสตรงที่สภาเก่าวัดกับสนามบินล่างนะตรงที่ใกล้เราที่สุดจะไปตรงนั้นก่อน
โอเคพี่
ไอ้ไอ้หมึกมึง
ครับพี่
มึงเปิดแมปดูเดี๋ยวกูช่วยเสริมให้
โอเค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 ผมเปิดอยู่
ปืนซ้ายปืนขวาเซตกันดีๆนะ
ใครตีเพื่อนตายมึงไม่ต้องรู้สึกผิดนะมึงอุ้มเพื่อนมาชุบนะ
นาทีเดียวนะโฟกัสเกมนะ
ดูอยู่ผมดูอยู่
เยี่ยวเสือใบว่ะ
กูอยากยิงนะเนี่ยไอ้เหี้ยวอลมาโลมาหลายวันละสัตว์
พี่มันผมไปไปสเกล
เออเอาเลยน้อง
กุ้ง
อ๋อ
สี่ห้าแล้วสี่ห้าแล้ว
เกิดแล้วหนักไปล่าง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 ไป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 หนักไปล่าง
หนามิล่างหนามิล่าง
ติดติดเท้าติดติดเท้านะติดเท้า
อย่าชนกัน
เหี้ยแหลกจัดเสียงวอลแหลกมากไอ้เหี้ย โวยระเบิดไอ้เหี้ย
ทำเข้าเลย
ระเบิดที่
มาลงซ้ายมาลงซ้ายมาลงซ้ายทางซ้ายทางซ้ายเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ซ้ายซ้ายเพื่อนซ้ายซ้าย
มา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 ซ้ายเร็ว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  ลงลงได้ลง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 
ลงได้ลงได้ลงได้
ลงเด้ลงเด้ลงเด้
เฉินอยู่กันหมดยังหมดไปเลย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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
มามาเพื่อน
เบิร์นปืนเบิร์น
ปืนเบิร์นปืนมึงเยอะปืนก่อนด้วยมีปืนแล้ว
วิ่งเข้ามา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 
ไหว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 กลับไปเลยปืนปืนเล่นได้ปืนเล่นได้
มีไอ้หลัง
ปืนสับไปเลยมีคนอยู่หลังเราเลยคนอยู่หลังเราขึ้นมาขึ้นมา
โวยไม่ยิงเหี้ยเลยสัตว์เอ้ย
ข้างหลังขึ้นไปเลยเพิ่มหน้าเพิ่มเพิ่มหน้าเอ็มดีข้างหลังขึ้นไปเลยเพิ่มหน้า
ปืนปืนล้อมไม่ดีปืนล้อมไม่ดีปืนล้อมมาปืนล้อมมาปืนล้อมมา มึงไหวแน่มึงไหวแน่ปืนล้อมมาเลยปืนล้อมมาเลย
เล่นเหมือนตอนซ้อมเลยเล่นเหมือนตอนซ้อมเลยมึงชุบเลยมึงชุบเลย
ไปไปยิงไปยิงไปลูกยิงไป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 
ซ้อมเลย
ยิงไฟเยอะยิงไฟเยอะยิงไฟ
ยิงไฟยิงเพื่อนด้วยยิงเพื่อนที่ชุบด้วยยิงเพื่อนที่ชุบด้วย
ชุบด้วยเพื่อนชุบยิงเพื่อนหน่อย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 
ยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่ ถือมีดเยอะถือมีดเยอะไปตัวชุบถือมีดเยอะถือมีดเยอะยังมีถือมีดเยอะ ไปรองัดคนหนึ่งไปรองัดคนหนึ่งไปรองัดคนหนึ่ง
ค่อยเล่นยาได้ ไปไปไหนครับ
แล้วน้อง
ไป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 ไอ้หลุยหลุยหลุยมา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 เฮ้ยโอ้โหเฮียมีแก๊งมาเพิ่ม
ไม่ได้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 
หลังมาหลังมาชนต่อชนต่อเลย ปืนล้ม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  ปูผมปืนปูผมปืนปูผมปืนมาปูผมมึงดันเลยเอ็มดีดันเลยปืนล้มอีก รับเลยรับกลางไฟรับกลางไฟเลยรับเลยอย่าไปกลัว ปืนล้มอีกปืนล้มอีก
เติมกลางไฟหนึ่งเพื่อนเติมไฟเติมไฟเอาไปก่อนก่อน
ชุบเลยชุบเลยชุบเลยยิงให้แล้ว
ไปเติมกลางไฟ เติมชุบได้เติมไฟไปเติมกลางไฟนะ
เฮ้ยมันมาชุบตรงเนี้ย เดี๋ยวเปลี่ยนให้
เอ็งคุมไปนะหัวเหลืองเอ็งคุมไปนะคุมเพื่อนไปนะ คุยสองแก๊งชิวๆเอ็มดีไอ้เหี้ย พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดอยู่ไหนวะพี่เบิร์ดไปดิพี่เบิร์ด สวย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 หลุยมาเร็ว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  ไอ้ควยคันไหนวะเอ้ยรถไอ้หลุยอยู่ไหนวะ ต่อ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 เชิญเชิญคันนี้เชิญเชิญอยู่ไหนวะ
สิบสี่ล้าน ได้สิบนะ
พี่ใบพี่ใบเหลือบนขวานะพี่ไปไหม
กูทำไม
เสียงกระตุกอ่ะ
พี่ใบพี่ใบมีบนขวาอีกมีบนขวาอีกไปไหม โหยเสียงกระตุกกว่าคุยไม่รู้เรื่องเลย บนขวาบนขวาในเมืองไปต่อเลยบนขวาบนขวา ลูกในเมืองลูกในเมืองลูกลูกใกล้ๆบ้านแต่มันเฮดอะไปเลย
หน้าบ้านพี่อาทิตย์มา
เออตรงบนบนบนบ้านดูไว้ตรงใกล้ๆบ้านแต่มันเฮดอะไปเลยทางขวาทางขวาของเมืองอะเส้นยืดๆอะไปเลย ไปเลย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  โหแรกมากพระเจ้าจอร์จ ล่าสุดแคร์ไปแล้วครับสำหรับน้องหลุยนะครับตรงนี้
หายไปตรงนี้อ่ะ
จัดเลยวะ